สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่ๆค่ะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ และช่องยุ้ยพิจิตรบารมีพระเครื่องนะคะ พี่นะก็เดี๋ยวเบอร์โทรนะคะ น้องขึ้นไว้ตรงหน้าช่องนะคะ พี่ๆค่ะก็เรามาชมช่องทางการติดต่อกันก่อนนะคะ เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์นะ หรือใครจะแคปรูปเพิ่มเพื่อนก็ได้นะคะ พี่ๆนะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะคะ พี่นะ เดี๋ยวพระนะคะไล่เรียงไปทีละรายการนะคะ พี่ๆค่ะ มาเป็นราคาเบาๆนะ น้องจัดโปรให้นะคะ พี่นะบ่ายๆเย็นๆแบบ นี้นะคะ พี่นะ ขอประทานอภัยนะคะ <coughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มกันทีละรายการนะคะ พี่นะเรามาไล่เรียงทีละรายการนะคะ พี่นะอ่ะรายการแรกนะคะ นี่พระเนี่ยหนูได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะยังไม่ได้นำเสนอเลยนะคะ กล่องนะคะพี่นะ ไปเหมามาบ้านหนึ่งนะพี่นะเหมามาบ้านหนึ่งนะคะ นี่เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เจ้าของเก็บไว้ในกระปุกแบบนี้นะคะ พี่นะเก็บไว้ในกระปุกแบบนี้นะ เราได้พระบ้านมาติดตามช่องหนูไว้นะพี่นะ เพราะว่ามีพระหลากหลายรายการเลยนะคะ พี่นะหลากหลายรายการนะคะ รายการแรกนะคะอ่ะ อ่ะรายการที่หนึ่งนะคะ พี่นะนี่ ผงกระดูกผีนะคะ รายการนี้นะคะอยู่ในกรอบนะคะ พี่นะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ปิดทองให้ด้วยนะจ๊ะพี่นะเอาแปดร้อยนะคะ ราคาเบาๆนะคะ พี่นะรายการนี้ขอคนพร้อมรับแล้วก็พร้อมโอนนะคะ ราคานี้รวมส่งแล้วนะคะ ส่วนพี่ๆท่านไหนนะคะ จะมัดจำแล้วเก็บไว้แล้วก็จ่ายอีกทีตอนสิ้นเดือนนะพี่นะก็รบกวนขอยอดห้าร้อยบาทขึ้นไปนะพี่นะ แล้วก็มาจำหนูมาครึ่งหนึ่งนะคะพี่นะรายการถัดมานะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะพี่นะ เนื้อนวะผิววิ้งวิ้งแบบนี้เลยนะคะพี่นะ หลวงปู่ทิมนะคะ อยู่ในกรอบนะคะโหตัวจริงจะบอกว่าผิวสวยมากนะพี่นะ เนื้อนวะนะพี่นะนี่เห็นไหมคะ ผิวไฟวิ้งวิ้งเลยนะคะ มีต่อโค้ดด้วยนะคะ สวยนะคะ อยู่ในกรอบนะคะ เลี่ยมกรอบกันเหงื่อกันน้ำให้แล้วนะคะ เป็นอย่างดีนะคะ พี่นะสังกตินะสวยงามนะคะรายการนี้นะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ พี่เห็นผิวใช่ไหมอ่ะน้องยุ้ยเอาเก้าร้อยนะพี่นะ เอาเก้าร้อยบาทนะคะ ราคานี้นะคะ จัดโปรให้ทุกรายการเลยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะ หลวงปู่ทวดนะคะ นี่ หลวงปู่ทวดนะคะ รายการนี้นะคะ อยู่ในกรอบนะ เลี่ยมกรอบให้แล้วนะคะ ด้านล่างนะ ต่อโค้ดด้วยนะคะ พี่นะ หลวงปู่ทวดนะคะอ่ะรายการนี้เอาเก้าร้อยนะคะ พี่นะ หลวงปู่ทวดนะคะ ขอคนพร้อมรับพร้อมโอนนะจ๊ะพี่ๆนะ ใคร อ่าพี่ๆท่านไหนนะคะ ก็ ไม่ไม่ปิดพระเล่นนะคะ ก็มีบ้างนะพี่นะมีบ้างนะ แต่เราไม่อยากให้ทำแบบนั้นนะอ่ะรายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ กุมารเทพสร้างวัดนะคะ พี่นะหลวงปู่บุญสมนะคะ ออกปีหกสี่นะคะ พี่นะอ่ะรายการนี้เป็นหน้าพระเนื้ออัปปาก้านะพี่นะเนื้ออัปปาก้าลงยานะคะ รายการนี้นะคะอยู่ในกรอบพลาสติกนะคะ เนื้ออัปปาก้าลงยานะอ่ะรายการนี้หนูเอาสามร้อยนะคะ พี่นะราคาเบาๆนะคะสามร้อยนะพร้อมส่งนะคะ ออกจากวัดไม่น่าได้นะคะ ราคานี้นะก็เลี่ยมกรอบก็ ราคาค่าเลี่ยมกรอบก็ก็บวกไปอีกนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้คิดเพิ่มนะ พระหนูเหมามานะพี่นะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะคะ พี่นะเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้านะคะ รายการนี้นะคะนี่ พี่พี่เห็นไหมคะ อยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะคะ เอา หนึ่งพัน บาทนะคะ เอา หนึ่งพัน บาทนะนี่ พระนะคะคือบางทีนะอย่างที่น้องบอกนะคะ พี่นะเหมามาคนละ อี พี นะอ่ะราคาอาจจะไม่เท่ากันนะคะนี่ จุฬาลงกรณ์นะคะนี่สยามมินนะคะ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะคะ เอาราคาเบาๆนะ จัดโปรให้พี่ๆทุกท่านนะคะ เอา หนึ่งพัน บาทนะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อผางนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อผางนะคะ นี่สวยๆแบบนี้นะคะ เอาเจ็ดร้อยนะพี่นะ เอาเจ็ดร้อยนะคะ พระราคาเบาๆนะ รายการถัดมานะคะ นี่พระร่วงสนิมแดงนะคะ พี่นะ พระร่วงสนิมแดงนะคะ อ่า พระร่วงสนิมแดงนะคะ เอาเก้าร้อยนะคะ พี่นะ เอาเก้าร้อยนะคะ ฝากกดติดตามช่องไว้นะคะ พี่นะ มีพระหลากหลายรายการนะคะ พี่นะ อ่าเอาเก้าร้อยบาทนะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นพระลีลานะพี่นะ หลวงพ่อโบยนะ พระลีลาสองหน้าหลวงพ่อโบยนะคะ วัดมะนาวนะพี่นะ นี่ เป็นเหรียญหล่อโบราณแบบนี้นะคะ พี่นะ หลวงพ่อโบยนะคะ เอาแปดร้อยนะคะ พี่นะ นี่สวยๆแบบนี้นะคะ พี่นะ สาสนิมแดงสนิมเขียวขึ้นนะคะ อยู่เต็มองค์พระเลยนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นเอ่อ หลวงพ่อเงินนะพี่นะนี่หลวงพ่อเงินนะคะฐานตรงนี้นะคะมีทองคำด้วยนะคะตรงฐานนะ นี่หลวงพ่อเงินนะคะรายการนี้เป็นพิมพ์นิยมนะพี่นะพิมพ์นิยมนะคะ นี่สวยๆแบบนี้นะคะหลวงพ่อเงินนะคะ อ่ะ นี่มีขีดตะกันขึ้นนะคะเอาเจ็ดร้อยนะพี่นะเอาเจ็ดร้อยนะคะฐานทองคำนะพี่นะฐานทองคำนะคะพี่นะนี่เอาเจ็ดร้อยบาทนะคะ พระจัดโปรให้ลูกค้านะคะโจจัดโปรแบบเหมาเหมาจุกๆไปเลยนะคะพี่นะเอาเจ็ดร้อยบาทนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อเสียนนะพี่นะนี่เหรียญผิวไฟนะแบบนี้เลยนะคะพี่นะนี่วิ่งวิ่งเลยนะคะแล้วก็เราจะเห็นว่ามีรอยจานนะคะเหรียญคมๆแบบนี้นะพี่นะมาพร้อมสร้อยนะพี่นะ มาพร้อมสร้อยนะคะ วัดมังลังสิตนะคะนี่วัดมังลังสิตนะรุ่นสร้างวิหารนะคะที่ระลึกในการรุ่นสร้างวิหารนะคะพี่นะด้านข้างเหรียญเนี่ยเป็นเส้นขอบตัดนะสวยงามชัดเจนเลยเห็นไหมคะสวยงามชัดเจนนะคะรายการนี้นะ นี่ พร้อมสร้อยนะคะพี่นะพร้อมสร้อยนะคะอ่ารายการนี้เอาสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะจะเป็นพระสาย พี่บ้านพี่ๆท่านไหนนะคะนี่เอาสามร้อยห้าสิบราคาเบาๆนะจ๊ะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ รายการนี้หลวงพ่อพรหมนะคะหนูเอาห้าร้อยห้าสิบนะคะพี่นะเอาห้าร้อยห้าสิบนะคะด้านข้างนี่เป็นเส้นขอบตัดสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่นะนี่ เจาะด้านหน้านะคะมีห่วงคาบปิ้นมานะราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่ๆนะ นี่ด้านข้างเป็นเส้นขอบตัดนะคะสวยงามชัดเจนนะคะ รบกวนนะคะพี่นะเผื่อแจ้งราคามาด้วยนะพี่นะเพื่อความรวดเร็วนะคะรายการถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะหลวงพ่อเดิมนะคะอัดกรอบไว้แบบนี้นะคะเอาเจ็ดร้อยพอนะพี่นะเจ็ดร้อยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะมาพร้อมอ่ากรอบนะคะอัดกรอบให้แล้วโอ้โหคาบขีตกันนะสวยเชียวนะองค์พระ นี่นะคะสวยๆนะพี่นะ เอาเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่นะเอาเจ็ดร้อยบาทนะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็น อ่าพระอาจารย์ฟั่นนะพี่นะพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะคะพี่นะนี่มีลายผมนะคะตาจมูกปากเนี่ยสวยงามชัดเจนเลยนะคะพี่นะพระเก่าๆแบบนี้นะคะพระอาจารย์ฟั่นนะพี่นะเอาห้าร้อยนะคะสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะนี่พระเกจิสายอีสานนะคะด้านข้างเนี่ยเป็นเส้นขอบตัดนะชัดเจนมากนะพี่นะชัดเจนนะคะพี่นะ คาบเหรียญนะคะโอ้โหกูความเก่านะคะสวยงามชัดเจนนะคะพี่นะพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็น หลวงปู่ทวดนะเนื้ออัปปาก้านะพี่นะผ่าปากหลวงปู่ทวดนะคะ นี่รายการนี้นะคะอ่าเนื้ออัปปาก้าโอ้โหสวยนะพี่นะ เอา หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะสำหรับหลวงปู่ทวดนะคะรายการนี้นะคะ เอางี้ดีกว่า เอา หนึ่งพัน พอนะพี่นะอยากขายนะพี่นะอยากขายนะคะก็อย่างที่น้องบอกนะคะ อี พี นี้คือตั้งใจจัดโปรให้ลูกค้าเลยนะคะเอาเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทนะคะเนื้ออัปปาก้าเนี่ยคือด้วยเนื้อพระเนี่ยแพงมาก่อนแล้วนะคะพี่นะแพงมาจากเนื้อก่อนเลยนะคะพี่นะต้นทุนเราใช้เราไม่ใช้คำว่าแพงนะพี่นะต้นทุนนะต้นทุนก็จะมากกว่าเหรียญทองแดงนะเราทราบกันอยู่แล้วนะคะสวยๆแบบนี้นะคะ หนึ่งพัน นะคะพี่นะใครไวใครได้เลยนะ อี พี นี้ใครไวใครได้ใครพลาดนี่ถือว่าพลาดเลยนะคะพระกิ่งนะคะพระกิ่งไม่ทราบที่เลยนะคะอ่ะพระกิ่งไม่ทราบที่นะคะเอาเก้าร้อยนะคะอย่างที่น้องบอกนะคะ อี พี นี้เนี่ยคือ ตั้งใจจัดโปรให้ลูกค้าเลยนะคะสาสนิมแดงนะพี่นะไม่ต่อแล้วนะคะราคานี้นะไม่ต่อนะจริงๆ ถ้าใครว่าแพงเนี่ยผ่านได้เลยนะคะเอาเก้าร้อยนะนี่ ก็ยังขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะยังแวะเวียนเข้ามาดูนะแล้วบางท่านช่วยอุดหนุนนะคะอันนี้ก็ต้องขอบคุณจากใจนะคะเอาเก้าร้อยนะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นอ่ะเหรียญหลวงพ่อเดิมนะพี่นะออกวัดหนองโพนะคะพี่นะเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะรายการนี้นะคะ เอาหกร้อยนะคะพี่นะเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะนี่ด้านข้างเป็นเส้นขอบตัดเส้นๆเนาะเจาะมาจากด้านหน้าก็จะมีคาบปิ้นนะคะพี่นะนี่อักขระยันต์นะคะชัดเจนนะรายการนี้เป็นจันโค้งนะคะพี่นะจันโค้งนะคะเอาหกร้อยบาทนะคะเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะซีลให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะนี่ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นพระคงลำพูนนะพี่นะโอ้โห ดูอยู่นะอยู่ในกรอบแบบนี้นะคะสวยๆนะพี่นะนี่ คาบกุความเก่านะคะแล้วก็พิมพ์พระนะชัดลึกสวยนะสวยนะวันนี้ต้องบอกว่ากล้องนะไม่งองแงนะตอนนี้นะ คือต้องขอบคุณกล้องด้วยนะคะนี่ อ่ะ พระคงเอาเจ็ดร้อยนะคะพี่นะเอาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะคะอยู่ในกรอบแบบนี้นะคะราคาเบาๆนะพี่นะนี่ เอาเจ็ดร้อยบาทนะคะ อ่ะแบ่งปันกันเนาะด้วยสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะแบ่งปันนะพี่นะแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ รายการถัดมาโอ้โหเอาแปดร้อยพอนะพี่นะหลวงปู่ทวดนะคะเนื้อว่านนะคะ มีคราบกุความเก่าแบบนี้เลยเนี่ยนะคะโอ้โหอันนี้เป็นเวลาเขาหล่อพิมพ์นะพี่นะเอามัดเอาไม้นะคะ แหย่เข้าไปนะแล้วก็งัดขึ้นจากพิมพ์นะก็เลยเป็นรูแบบนี้นะคะพี่นะนี่หลวงปู่ทวดนะคะเนื้อว่านนะคะเอาเพียงแค่แปดร้อยนะคะพี่นะคราบกุความเก่าสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่นะ นี่นะคะ รายการถัดมานะคะ อ่ะ รายการนี้นะคะ ก็จะเป็นพระซุ้มกอนะพี่นะ พระซุ้มกอนะ พิมพ์ลึกๆสวยๆแบบนี้นะจ๊ะ ซุ้มกอนะคะ นี่ อ่ะ ซุ้มกอหกร้อยนะคะพี่นะ พระซุ้มกอหกร้อยบาทนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวง เอ่อ ขุนแผนนะพี่นะ ผงพายกุมารนะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะพี่นะ หลวงปู่ทิมนะคะ รายการนี้หนูเอาเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่นะ ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะ นี่หน้าพระสวยๆแบบนี้นะคะ พี่ๆนะ นี่วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ ตัวหนังสือชัดนะพี่นะ อักขระยันต์นะ ฝังตะกรุดให้ด้วยนะคะ เอาเพียงแค่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่นะ หลวงปู่ทิมนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็น หลวงพ่อฉุยนะพี่นะ หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะคะ หลวงพ่อฉุยนะ เอาห้าร้อยห้าสิบนะพี่นะ นี่จัดโปรให้เลยจริงๆนะ อยู่ในกรอบแบบนี้นะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ สำหรับหลวงพ่อฉุยนะคะ พี่นะ นี่ รายการถัดมานะคะ นี่หลวงพ่อกันนะพี่นะ โอ้โหสวยอีกแล้วนะ เอาแปดร้อยนะพี่นะ หลวงเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ หน้าพระสวยๆนะคะ แบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะ เป็นเหรียญนะคะ เนื้อทองแดงนะพี่นะ แล้วก็มีสนิมเขียวสนิมแดงขึ้นนะคะ อยู่เต็มองค์พระเลยนะคะ น้องยุ้ยเอาเพียงแค่แปดร้อยบาทนะคะ เอาแปดร้อยนะ อ่ะ รายการถัดมานะคะ แม่ชีบุญเรือนพุทโธน้อยนะคะ พี่นะ เอาเอาเจ็ดร้อยนะพี่นะ แม่ชีบุญเรือนนะคะ อ่า มีปิดทองด้วยนะคะ สำหรับรายการนี้นะคะ นี่หน้าพระสวยๆนะ นี่นะคะ เอาเจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่นะ เจ็ดร้อยนะจ๊ะ รายการถัดมานะคะ หลวงพ่อเงินนะพี่นะ หลวงพ่อเงินนะคะ โอ้โห เลี่ยมกรอบนะ ถ้าจะเป็นพิมพ์นิยมนะพี่นะ เก่าๆแบบนี้นะคะ โอ้โห คราบความเก่านะคะพี่นะ นี่ โอ้โห สวยจริงนะ นี่ลวดลายจีวรนะคะ สวยงามชัดเจนนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ รายการนี้น้องยุ้ยเอาแปดร้อยบาทนะคะ พี่นะ ถ้าซื้อนะคะ บูชานะพี่นะ บูชานะ ไว้ใช้เองนะ หรือว่าให้เป็นของกำนันก็ได้นะพี่นะ เก็บสะสมไว้หรือจะปล่อยต่อก็ได้นะคะ เอาแปดร้อยบาทนะ ราคาเบาๆนะคะ พี่ๆนะ รายการถัดมานะคะ รายการนี้นะคะก็จะเป็น เอ่อ หลวงพ่อสดนะพี่นะ วัดปากน้ำนะคะพี่นะ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะคะ รายการนี้เป็น เอ่อ เป็นรูปถ่ายเนาะพี่เนาะ แบบนี้เป็นรูปถ่ายนะ เป็นรูปถ่าย เขาเรียกรูปถ่ายหรือล็อกเก็ต น่าจะหนูไม่แน่ใจนะ ล็อกเก็ตใช่ไหมคะ อ่ะ เอาเป็นว่าหลวงพ่อสดรายการนี้นะคะ อยู่ในกล่องนะ เอาแปดร้อยบาทนะคะ พี่นะ เอาแปดร้อยบาทนะคะ ราคาเบาๆนะ นี่เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ โอ้โห แล้วดูผิวนะ สวยมากนะคะ เอาแปดร้อยนะคะ สวยมากเลยนะคะ นี่ หลวงพ่อสด ขอประทานอภัยนะคะ อ่ะ รายการถัดมานะจ๊ะ นี่ โอ้โห องค์นี้สวยมากนะ นี่ เอาเก้าร้อยนะพี่นะ เอาเก้าร้อยนะคะ หลวงพ่อเงิน แคปรูปมาด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นองค์ที่สองนะพี่นะ เมื่อสักครู่นี้อยู่ในกรอบเป็นองค์ที่หนึ่งนะ เอาเก้าร้อยนะคะ เอาเก้าร้อยนะ รบกวนพี่ๆฟังราคาให้น้องยุ้ยนิดนึงนะคะ พี่นะ เพราะว่าไม่ได้เรียงหน้ากระดานนะคะ อันนี้เอาเก้าร้อยนะ แต่เดี๋ยวหนูจะนั่งไล่เรียงเขียนราคานะคะ อ่ะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็น เอ่อ พระร่วงนะพี่นะ พระร่วงนะ พิมพ์นั่งนะพี่นะ สนิมแดงนะคะ รายการนี้พระร่วงพิมพ์นั่งสนิมแดงนะคะ เอาเก้าร้อยนะคะ พี่นะ ก็ไม่ค่อยเจอนะพิมพ์นี้นะพี่นะ ปกติส่วนใหญ่ก็จะเจอพิมพ์แบบยืนนะพี่นะ พระร่วงสนิมแดงนะคะ เอาเก้าร้อยบาทนะ พี่ๆค่ะ นี่ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็น เหรียญนะ หลวงพ่อจาดนะคะ พี่นะ เนื้ออัปปาก้านะพี่นะ โอ้โห ดูเหรียญนะ สวยๆ คมๆแบบนี้นะคะ พี่นะ ตัวจริงหนูบอกเลยว่าผิวสวยมากนะ นี่ ผิวไฟวิงวิงเลยนะคะ เอา หนึ่งพัน นะพี่นะ เนื้ออัปปาก้านะคะ เหรียญหลวงพ่อจาดนะคะ พี่นะ โอ้โห เหรียญคมชัดลึกมากเลยนะคะ ตาจมูกปากหลวงพ่อท่านนะ สวยงามชัดเจนนะพี่นะ โอ้โห ดูเปลือกตาเม็ดตานะคะ จมูกปากหูนะ โอ้โห ลวดลายสังกติจีวรนะคะ หลวงพ่อจาดนะคะ ด้านข้างนะ เป็นเส้นขอบตัดนะคะ สวยงามชัดเจนนะคะ นี่เอา หนึ่งพัน บาทนะคะ รายการนี้เอา หนึ่งพัน บาทนะ นี่ มีรอยจานด้วยนะคะ มีรอยจานด้วยนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อจาดนะ โอ้โห เหรียญสวยจริงนะพี่นะ เส้นขอบตัดนะคะ พื้นผิวเหรียญนะ โอ้โห เรียบตึงนะพี่นะ เรียบตึงนะคะ แล้วดูกลีบบัวนะ เป็นกลีบๆเลย เหรียญนี้สวยจริงๆนะคะ นี่แท้ดูง่ายเลยนะคะ รายการนี้เอา หนึ่งพัน บาทนะคะ อ่ะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นแหวนหลวงพ่อชื่นนะพี่นะ แหวนหลวงพ่อชื่นนะคะ ออกวัดมาบขานะพี่นะ ลงยาสีแดงนะคะ พี่นะ เหรียญหลวงพ่อชื่นนะจ๊ะ นี่ อ่ะ จังหวัดระยองนะคะ พี่นะ จังหวัดระยองนะ เอาสี่ร้อยนะพี่นะ แหวนหลวงพ่อชื่นนะคะ ก็อย่างที่น้องบอกนะคะ ว่าอาจจะเป็นพระสายเกจิ พี่ๆท่านไหนนะคะ นี่เอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะ รายการถัดมานะคะ พี่ๆขา ก็จะเป็น เอ่อ เหรียญนะพี่นะ เหรียญหลวง เอ่อ หลวง น่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะพี่นะ อ่ะ หลวงพ่อเดิมนะคะ รายการนี้นะคะ นี่เนื้อทองแดงนะพี่นะ นี่เหมือนคล้ายๆเงินนะพี่นะ ใช้คำว่าคล้ายเงินแล้วกันนะ นี่ หลวงพ่อเดิมสวยๆแบบนี้นะคะ นี่ โอ้โห นี่ เอาเจ็ดร้อยนะพี่นะ เอาเจ็ดร้อยบาทนะคะ จัดโปรให้ลูกค้านะพี่นะ อ่ะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ อ่า หลวงพ่อเงินนะคะ นี่ รายการนี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะพี่นะ พิมพ์ขี้ตานะคะ เดี๋ยวน้องขอดูแป๊บหนึ่งนะพี่นะ เป็นพิมพ์ เอ่อ พิมพ์นิยมนะพี่นะ พิมพ์นิยมนะคะ อ่ะ อ่า รายการนี้นะคะ ด้านล่างนะ เห็นรอยตะไบใช่ไหมคะ เป็นเส้นๆเลยนะคะ อ่า พิมพ์นิยมนะคะ มีคราบขี้เบ้าครบเลยนะคะ พี่นะ โอ้โห ดู นี่ เอาหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ พี่นะ เอาหกร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นเส้นๆเลยนะคะ รอยตะไบนะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นจอบนะพี่นะ รายการนี้เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะ เป็นองค์สุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่นะ อ่ะ ลงเก้าเยี่ยมดีนะพี่นะ เอา เอาเก้าร้อยนะพี่นะ เอาเก้าร้อยนะ ตอนแรกหนูจะเอา เอาเป็นหลักพันนะพี่นะ เอาเก้าร้อยนะคะ วันนี้พระขายไม่ข้ามพันเลยจริงๆนะนี่ ด้านข้างนะคะ โอ้โห เหรียญหล่อแบบนี้นะคะ เป็นรอยเส้นประกบนะ รอยตะไบนะพี่นะ โอ้โห สวยนะ เอาเก้าร้อยแล้วกันเนาะ นี่ ท้ายคลิปนะคะ จัดโปรให้ลูกค้านะคะ จริงๆจัดโปรให้ทุกองค์เลยนะพี่นะ นี่พิมพ์ลึกๆชัดๆสวยๆแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่นะ จะได้ไม่พลาดพระบ้านสวยๆนะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจกันนะพี่สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ ใครปิดพระนะคะ เดี๋ยวขอดูนะพี่นะอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนนะคะน้องยุ้ยส่งให้นะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ